ครับหลังจากที่ทองคำไซด์เวย์อยู่ 1 วันเต็มๆเมื่อวานนี้นะครับจากการพักตัวที่ราคาไฮสูงสุดที่ทำไว้ 2,510 เหรียญ วันนี้วันอังคารที่ 20 สิงหาคม 2567 แนวโน้มเป็นอย่างไรต่อไปครับพักตัวมา 1 วันเต็มๆวันนี้เป็นวันที่ 2 แล้ววันที่ 2 นี้จะเบรกไหมจะมีการย่อตัวหรือมีการทะลุไฮหรือเปล่าเรามาดูด้วย Technical Analysis จากหนังสือ เทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธของเราครับ 5 เทคนิคบอกอะไรกับเราบ้างวันนี้ไปดูด้วยกันเลยครับ ตามมาเลย ครับเราก็มาดูก่อนนะครับนี่คือที่วิเคราะห์แนวโน้มไว้ในวันที่ เมื่อวานนี้นะครับวันที่ 19 สิงหาคมเนาะวันนี้ 20 สิงหาคมเนาะก็เป็นการวิเคราะห์แนวโน้มไว้ตามนี้เลยซึ่งสมาชิกทุกท่านครอปภาพเก็บไว้แล้วนะครับ ตรงนี้ ถ้ายังไม่ได้ครอปภาพเก็บไว้ได้เลยครับใครเข้ามาแล้วขอไลค์ขอหัวใจอันนี้คือที่วิเคราะห์แนวโน้มราย30 นาทีเมื่อวานนี้นะครับจบคลื่น3ไปแล้วที่ 2,510 เหรียญกำลังพักตัวออกด้านข้างนะครับการพักตัวนั้น วันนี้จะมีแนวโน้มอย่างไรต่อไปนะครับเทคนิคบอกอะไรกับเราบ้างเรามาอ่านแนวโน้มเมื่อวานสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเพื่อที่จะรอสมาชิกในการที่จะเข้ามานะครับ กดไลค์กดแชร์ กับใครเข้ามาแล้วรายงานตัวกันเข้ามาเลย จะเห็นว่าแนวโน้มเมื่อวานนี้นะครับ ราคาเนี่ยต้องพักตัวลงจากตัวเลขสีเขียวนะครับใน time frame ราย 30 นาทีนะครับเราต้องรู้ก่อนนะครับ ที่วิเคราะห์ไว้ตั้งแต่วันที่ 19 นะวันนี้เอามาพูดอีกทีหนึ่งเพราะยังอยู่ในแนวโน้มเดิมอยู่นะครับยังอยู่ในแนวโน้มนี้ยังไม่ไปไหนเลยเมื่อวานนี้ทั้งวันเลยนะครับก็ยังไม่สามารถเลือกทิศทางใดๆได้สวัสดีครับนกฮูกครับแล้ววันนี้ล่ะมันจะขึ้นหรือมันจะลงไอ้ที่ย่อลงนะ่ะมันจบแล้วหรือยังนะครับ เมื่อวานย่อไปได้แค่ไหนเรามาดูครับจากตัวเลขสีเขียวนะครับคือเริ่มต้นคือ 2,432 เหรียญวิ่งทำขึ้น 1 ที่ 2,461 เหรียญ ย่อลงขึ้น 2 4 2,450 ดีดตัวขึ้นไปทำไฮสูงสุดในประวัติศาสตร์นะครับทำขึ้น 3 สีเขียวไว้ที่ 2,510 เหรียญนะครับเป็น time frame ราย 30 นาทีนะอันนี้ แล้วก็พักตัวลงทำขึ้น 4 ซึ่งเจ้าคลื่น 4 นั้นณเวลานี้บอกกับเราว่าอย่างไรบ้างการพักตัวลงนี้จบแล้วหรือยังเรามาดูแนวโน้มกันครับ นี่คือการพักตัวลงเนาะของราคาใช่ไหมครับ แล้วมาทำ low ไว้ที่ 2,485 เหรียญ ตรงนี้เลยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับทำจุดต่ำเอาไว้ตรงนี้ ถามว่าไอ้เจ้า 2,485 เหรียญนี้เป็นคลื่น 4 ได้ไหม ใจหนึ่งก็ยังอยากจะบอกว่าได้ แต่ใจหนึ่งก็บอกว่ามันพักตัวน้อยเกินไปไหม มันน่าจะเป็น A หรือเปล่า แต่ว่าถ้าเกิดเป็น A เนี่ยคลื่นตรงนี้นะครับ มันก็จะค่อนข้างจะยาวนิดนึง ดังนั้นเราจะเห็นว่าลูกศรคู่ขนานสีแดงครับ ลูกศรคู่ขนานสีแดงลากจาก High ผ่าน High แล้ว Copy Cloning เส้นมาไว้ที่ Low จะเห็นว่าอันนี้เป็นการพักตัวออกด้านข้างนะครับ ในรูปแบบของ การ sideway นะครับ การ sideway มี pattern ต่างๆของการ sideway มากมายนะครับ อยู่ในหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธนะสวัสดีครับคุณเล็ก ลองไปดูกันนะครับว่ามันเป็นการพักตัวแบบไหน รูปแบบสี่เหลี่ยม รูปแบบสามเหลี่ยม รูปแบบแฟลตรูปแบบโอ้สารพัดเลยไตอันก็สารพัดเลยนะครับ ลองไปดูกันนะครับว่าพักตัวอันนี้ของคลื่น4สีเขียว เป็นการพักตัวแบบไหน แล้วจะจบไปแล้วหรือยังก็ต้องลุ้นกันต่อไป เพราะว่า ไม่มีคำว่าจบครับ จนกว่ามันจะ ทำลายทฤษฎีดาว เข้าใจตรงจุดนี้นะครับ ขอ 5 คนละ 1 ตัวครับสำหรับคนที่เข้าใจว่าการพักตัวจะจบนะครับ ราคาต้องทำลายทฤษฎีดาวครับใครเข้าใจกด 5 คนละ 1 ตัวครับ แล้วอย่าลืมนะครับ stop loss ที่ให้ไว้คือ 2,450 เหรียญเนาะ แล้วก็เป้าหมายการขึ้นครั้งนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ 3 แนวต้านนี้นะครับ สีน้ำเงิน 3 แนวต้านสีน้ำเงินครับ 2,573 เป็น Fibo ชนิดหนึ่ง 2,555 เป็น Fibo อีกเลขหนึ่งแล้วก็ 2,526 นะครับ 3 แนวต้านนี้สามารถจบขึ้น 5 ได้นะครับ แล้วเราก็ต้องระมัดระวังด้วยกับ 5 fail เนาะ5 fail เราก็ต้องระวังด้วยนะครับ ก็คือการที่ไม่สามารถทำ high ที่สูงกว่าคลื่น 3 ได้ ก็จะเกิด 5 fail ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังจุดกรณีนั้นด้วยนะครับ เพราะคลื่น 5 สามารถเกิดได้ทุกกรณีนะครับ crop ภาพเก็บไว้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ยังคงเป็นแนวโน้มเดิม จบแล้ว Gold Spot Gold Spot สำหรับวันนี้นะครับ เราไปดูทองคำแท่งไทยเรานะครับ การพักตัวนั้น 2,485 เนี่ย จบแล้วหรือยัง ถ้าเกิดเราจะเอาอีกตัวหนึ่งเข้ามาช่วย เราสามารถนำอีกหนึ่งตัวเข้ามาช่วย อีกตัวคืออะไรครับ เราสามารถใช้ Fibonacci Extension นะครับ ในการที่จะมาใช้ช่วยหาแนวโน้มของการพักตัวลงนะครับ ในครั้งนี้ได้ด้วยนะครับ เพราะว่านี่เราใช้แต่ retracement เนาะถ้าเกิดเราเพิ่ม extension เข้ามาอีกตัวล่ะ extension แบบนี้ครับ นั่นคืออะไรครับ ไปที่กล่องเครื่องมือด้านข้างนะครับ แล้วดับเบิลคลิกเข้าไป เอา Fibo extension มานะครับ High อยู่ที่ 2,510 เหรียญใช่ไหมครับ คลิกไปเลย 2,510 เหรียญ ลากลงมาหาโลที่ 2,485 2,485 เหรียญ เรียบร้อยแล้วคลิกแล้ววางเลยครับ 2,508 เหรียญไฮเมื่อเช้านี้ 2,508 เหรียญอยู่ตรงไหนปั๊บปั๊บปั๊บ 2,508 เหรียญไฮเมื่อเช้านี้นะครับปั๊บวางเรียบร้อย สมาชิกจะเห็นว่าจาก Fibo Extension ที่ผมเพิ่งลากขึ้นมาใหม่ จะได้ว่าอะไร จะได้ว่าแนวอะไรครับ แนวที่เกิดขึ้น ในครั้งนี้ แนวรับ 161.8% จะอยู่ที่ 100% ก็คือ 1,482 เนาะ 1,482 คือ 100% อันนี้เป็นแนวรับแรกเลยนะ 2,482 เหรียญนะครับ แนวรับแรก แนวรับที่ 2 161.8 อยู่ที่ 2,467 ซึ่ง 2 แนวนี้มีโอกาสได้เห็นนะครับ ถ้าจะลงมานะ แต่ถ้าลงจบแล้วที่ 2,485 ก็ถือว่า over game over ไปแล้วนะครับ เข้าใจนะครับ เพราะนั้นเราเพิ่มแนวรับไปอีก 2 แนวครับ วันนี้เราก็เลยมาเขียนแนวรับใหม่กันสักนิดนึง เขียนแนวรับกันสักนิดนึง แนวรับอยู่ที่เท่าไหร่บ้าง แนวรับก็คือตรงนี้เลย 2,482 เป็นแนวรับแรก ถ้าจะมีแนวรับใหม่เกิดขึ้นต่ำกว่า 2,485 นะ โน้ตด้วยครับ ฝากพิมพ์ให้ด้วยครับคุณเล็กครับ ถ้าราคาจะลงต่ำกว่า 2,485 โอกาสที่จะลงไปเนี่ยก็จะมี 3 แนวนี้นะครับ 2,482 แต่ถ้าไม่มีหมายถึง 2,485 เหรียญคือจบไปแล้วนะ จบ 4 ไปแล้วนะครับ เข้าใจนะ แต่ถ้าไม่จบ 3 แนวนี้มีโอกาสได้เห็นนะครับ แล้วก็ 2,470 2,470 77 แล้วกัน มัน 76 กว่าๆเอา 76 แล้วกันครับ 2,476 แล้วก็ 2,467 โอเคนะทุกท่าน กรณีที่ 2,485 มันยังไม่จบนะครับ ถ้ายังไม่จบก็มีโอกาสที่จะพบกันตรงนี้นะ พบกันตรงนี้ โอเคนะทุกท่าน Stop Loss อยู่ที่เดิมครับ 2,450 เหรียญ เข้าใจขอ 5 คนละ 2 ตัวครับสำหรับ Gold Spot สำหรับ Gold Spot ถ้าเข้าใจขอ 5 คนละ 2 ตัวครับ ถ้าไม่เข้าใจกด 0 ถ้าใครไม่เข้าใจกด 0 ครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเจอกันทองคำแท่งไทยเลยนะครับ งานนี้ แนวรับแนวต้านอย่างที่บอกไว้นะครับ พอยต์คืออะไรครับ พอยต์คือ 2,000 เท่าไหร่ครับ พอยต์งานนี้คือ 2,485 นะครับ จบไปแล้วหรือยัง อันนี้คือ point ของมันเลยนะ เป็นคำถามนะครับ จบแล้วขึ้น ถ้าไม่จบก็ลงต่อ เรียบร้อย โอเคนะทุกท่าน ตามนี้เลยนะครับ การไซด์เวย์นี้น่ารักจริงๆเลยนะครับ สมาชิกว่าไหมมันน่ารักจริงๆเลย เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันออกด้านข้างเลยนะ มันแถออกข้างเลยนะครับ ทั้งวันเลยเมื่อวานนี้เนาะ โอเคครับ ไปกันต่อเลยนะ ครอปภาพเก็บไว้ดูได้นะครับ อย่าลืมนะครับ คำถามวันนี้สำหรับวันนี้นะครับ คำถามที่ต้องการคำเฉลย 2,485 เหรียญตรงนี้ จบแล้วหรือยัง โอเคนะ ถ้าตอบได้รวยนะครับงานนี้ ถ้าตอบไม่ได้ก็ต้องระมัดระวังพอร์ตการลงทุนด้วย เพราะสามารถ swing high swing low ได้อีก1รอบเลยนะ โอเคนะ มันอยู่ที่ 2,485 เหรียญตรงนั้นเป็น C หรือเป็น A เท่านั้นเองครับ ตอบได้รับทรัพย์ครับ แต่ถ้าตอบไม่ได้ต้องระมัดระวังพอร์ตนะครับ คำถามนี้สำคัญมากๆนะครับสำหรับการซื้อขาย Gold Spot ในวันนี้โชคดีนะครับทุกท่านสำหรับ Gold Spot ไปที่ทองคำแท่งไทยต่อครับ เราจะเห็นว่าทองคำแท่งไทยนะครับ จากอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนี่เป็นกราฟ Time Frame ราย Day เนาะกราฟ Time Frame ราย Day เนาะ หาเขียนไว้ก่อนเลยครับ Time Frame ราย Day Day อะไร Day 96.5 ด้วยนะ สมาชิกจะเห็นครับว่า ผมเอาแท่ง volume volume ก็คือปริมาณการซื้อขาย ผมเอาแท่ง volume มาในวันนี้ จะเห็นว่า High ปัจจุบันของแท่ง volume เนี่ย มันเป็นไงครับ นี่เลยครับ ตรงนี้ ปั้ง เห็นเส้นสีเหลืองไหมครับ อันนี้คือ High Volume ปัจจุบันแท่งปัจจุบันเลยนะครับ ตอนที่ราคาลงไปทำ low ต่ำสุดที่ 39,452 นะครับ จะเห็นว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีจุดไหนนะครับที่ทำไมครับ ที่สูงเท่านี้มาก่อนเลยเห็นไหมครับ ไม่มีเลยนะครับ เราย้อนอดีตกลับไปเลยนะครับ ยันเดือน ปีที่แล้วเลยนะครับ ย้อนอดีตไป1ปีเลยนะ ไม่มี volume อันไหนที่สูงเท่า volume อันนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น volume อันนี้เป็น volume อะไรครับ ขาย sell นะครับนี่ เห็นภาพไหมครับว่าราคาน่ะ เมื่อ volume ตรงนี้สูงสุดนะครับ เราจะเห็นว่าราคาน่ะ swing high swing low แล้วก็ ขึ้นมาน้อยแบบนี้เลยนะครับ แล้วย่อตัวลงมาตรงนี้ แล้วตรงนี้ครับ volume มันสูงสุดเห็นไหมครับ ดังนั้นโอกาสที่ตรงนี้เนี่ยจะเป็น low ที่ต่ำสุดในรอบที่ผ่านมานี่ค่อนข้างสูงมากนะครับ เพราะอะไร เพราะว่า volume การขายมากขนาดนี้นะครับ ก็ยังไม่สามารถทำให้ราคาลงไปได้ เห็นภาพไหมครับ ราคากลับ ดันตัวขึ้นแบบนี้ เห็นไหมว่าราคากลับดันตัวขึ้น เพราะฉะนั้น ในเมื่อราคาดันตัวขึ้นเนี่ย เราก็เลยต้องระมัดระวังแล้วกับการที่จะดีดตัวขึ้นของราคา เพราะอะไรครับ เพราะว่า ราคาน่ะ sideway พักตัวในรูปสี่เหลี่ยมอันนี้นะครับ เห็นไหมนี่เหมือนไหมครับ เหมือน Gold Spot ไหม เหมือนแล้ว <laughs> เหมือนแล้วนะครับ เหมือน Gold Spot แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลยต้องระมัดระวังพอร์ตไม่ใช่เรียกระมัดระวังพอร์ตครับ เราก็เลยต้องมีการทยอยแล้วนะ การย่อตัวลงครั้งนี้อาจจะต้องทยอยนะครับ ทยอยในการแบบสะสมสถานะซื้อ buy นะครับ เพื่อลุ้นการอะไรครับ การเบรกนะครับ เราจะต้องลุ้นการ break high ตรงนี้นะ ตรงนี้เข้าใจนะครับ ทุกๆท่าน หากราคาสามารถ break high ตรงนี้ขึ้นไปได้เนี่ย ราคาจะขึ้นต่อนะ โอเคนะทุกท่าน ถ้าเบรกไปได้มันจะขึ้นต่อนะครับ เข้าใจจุดนี้นะครับ เข้าใจขอ 5 คนละ 3 ตัวแล้ว สวัสดีครับคุณโรจนะ บุญมี ครับ ดังนั้นตรงนี้ถ้าไม่มี lower low ที่ต่ำกว่า 39,500 เนี่ย นะครับ ก็ต้องระวัง high high ที่เกิดขึ้นคืออะไร high ที่เกิดขึ้นก็คือ 42,000 เราก็เขียนเลยครับตรงนี้นะครับ ถ้ามันจะ break high มันจะต้องทำ higher high ที่สูงกว่า สักครู่นะครับ 42,160 เพราะมันเป็น high ที่ทำไว้อะนะครับ มี higher high เมื่อไหร่ขึ้นต่อนะครับ แล้ว low ล่ะ ถ้ามันจะลงแน่นอนครับ ก็ต้องทำ low ที่ต่ำกว่า low ที่ทำไว้ 39,450 ทีนี้สมาชิกเห็นภาพใช่ไหมครับว่า ถ้าราคาจะลงเนาะราคาก็ต้องเบรกทำ lower low ที่ต่ำกว่า แบบนี้นะครับ สักครู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าจะลงต้องมีการ break low ที่ต่ำกว่านะครับ แต่ถ้าจะมีการขึ้นก็ต้องมีการ break high ที่สูงกว่า ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ สมาชิกทุกท่าน เข้าใจตรงกันเลยนะตอนนี้ โอเคเลยนะ โอเคเลยไหมอ่ะ โอเคดิเขียนให้มันชัดๆอีกนิดนึงคราวนี้ชัดเจนเลยนะ เรียบร้อยครับ ครอปภาพเก็บไว้ดูได้เลยครับ นี่ก็คือแนวโน้มของราคาทองคำแท่งไทยเราในเวลานี้ครับ Time Frame ราย Day สักครู่นะครับ Higher High เมื่อไหร่ขึ้นต่อนะครับ Lower Low เมื่อไหร่ลงต่อ เรียบร้อยครับทุกท่าน แนวโน้มทองคำแท่งไทยอยู่ในมือท่านแล้ว เพราะฉะนั้นที่เหลือตามดุลพินิจเลยครับ ที่เหลือนี่ตามดุลพินิจเลยครับว่าท่านจะทำอย่างไรท็อปภาพเก็บไว้ได้ครับ ทองคำแท่งไทยราย day ตอนนี้ราคาทองคำแท่งไทยอยู่ที่ 40,550 นะครับ ไปแตะ 41,000 แล้วยังไม่ผ่านนะครับ พักตัวลงนะครับ ตอนนี้เป็นแนวโน้มพักตัวของ Gold Spot นะเนาะ แล้วเงินบาทก็แข็งค่าด้วยนะครับ เนื่องจากดอลลาร์อ่อนค่าลงมานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาทองคำแท่งไทยก็เลยดิ่งลงมาเลยนะ 500 บาทนะครับ ก็สะใจครับ ก็แนวโน้มแนวรับอยู่ตรงไหนทุกท่านก็เอาตามที่ชอบใจนะครับ ชอบตรงไหนรับตรงไหนก็รอดูนะครับ เพราะนั้นถ้าจะขึ้นต้องไม่หลุดโลที่ 39,450 นี่คือเงื่อนไขเดียวเลยครับ ต้องไม่มี lower low นะครับดังนั้นการทยอยซื้อก็ต้องทยอยซื้อที่สูงกว่า 39,450 ถ้าจะลุ้นขึ้นนะครับ ถ้าจะลุ้นขึ้นเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามี lower low ที่ต่ำกว่า 39,450 นั่นหมายถึงภาพขึ้นก็จะเสียทรงนะครับ กลายเป็นภาพขาลงต่อทันทีนะ เข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้ามี lower low ต่ำกว่าที่เขียนเอาไว้ 39,450 บาท นั่นหมายถึงขาขึ้นถูกทำลายเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาลงต่อทันทีนะครับ ดังนั้นตรงนี้ stop loss มันก็อยู่ตรงนั้นด้วยนะ เข้าใจขอ 5 คนละ 4 ตัวครับ ไม่เข้าใจกด 0 เรียบร้อย สำหรับวันนี้เราก็มากันแบบรัวๆเร็วๆ เพราะว่าอะไรครับ เพราะราคามันอยู่ในแนวโน้มเดียวกับเมื่อวานนี้เนาะ แล้วก็ยังคงอยู่ในแนวโน้มเดียวกับวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ยังไม่เลือกทิศทางใดๆนะครับ ตั้งแต่วันศุกร์ที่ทำ high เอาไว้ ราคาก็ยังไม่สามารถที่จะ break high หรือทำ low ที่กระชากลงไปต่ำได้ มีการ swing high swing low พักตัวออกด้านข้างลักษณะแบบนี้ ดังนั้นการพักตัวแบบนี้จึงเป็นจุดให้เล่นรอบทำกำไรสำหรับคนที่เล่นรอบสั้นๆ หรือเป็นจุดให้สะสมสถานะสำหรับคนที่ มองว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้น หรือเป็นจุดที่โอ้มันมองได้หลายอย่างนะ เป็นจุดที่ cut loss สำหรับคนที่มองว่ามันจะเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ดังนั้นตรงนี้เลือกถูกก็ถือว่าถูกทางพอร์ตก็จะปลอดภัย แต่ถ้าเลือกผิดต้องมีจุด stop loss นะครับ แนะนำว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะมันสามารถเกิดได้ทุกแบบเลย up trend down trend sideways ซึ่งตอนนี้กำลัง sideway อยู่เนาะ sideway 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 เพื่อที่ up หรือ down ก็ไม่รู้อะ อารมณ์ประมาณนั้นนะ เพราะขา 5 ไว้ใจไม่ได้ครับ Elliott Wave ขึ้น 5 ไว้ใจไม่ได้ มันมี 5 ล้มเหลวด้วย อย่าลืมตรงจุดนี้นะครับ 55 มันไปต่อมันก็ดีไป แต่มันไม่ไปต่อมันจะล้มเหลวได้นะครับ ระมัดระวังกันทุกๆคนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวโน้มราคาทองคำในวันอังคารนี้ พรุ่งนี้พบกันครับ สวัสดีครับ